คุณอาจยังไม่รู้ ว่าตัวเองโคตรแพงมากกว่าที่คิด ถ้าห้าข้อนี้คือคุณ ระวังนะคนจะต่อคิวแย่งคุณไม่รู้ตัว อย่าเพิ่งรีบมีแฟน ถ้ายังไม่มั่นใจว่าคุณมีสิ่งนี้หรือยัง ไม่หล่อไม่สวยไม่รวยก็ได้ แต่ถ้าคุณมีห้าอย่างนี้ บอกเลย ใครก็ไม่กล้าปล่อยคุณหลุดมือ พร้อมไหม ไปดูพร้อมกันเลยว่าห้าคุณสมบัติแพงๆที่ทำให้คุณเป็นคนที่ใครๆก็อยากได้มีอะไรบ้าง หนึ่ง มีความคิดเป็นของตัวเองแต่ไม่ดื้อรั้น คือหนึ่งในคุณสมบัติที่สะท้อนถึงความมีวุฒิภาวะ ความมั่นคงภายใน และความน่าดึงดูดอย่างลึกซึ้งของคนคนหนึ่ง เพราะคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองนั้น จะไม่ปล่อยให้ชีวิตของตัวเองถูกกำหนดโดยคำพูดของคนอื่น หรือค่านิยมที่สังคมยัดเยียดให้ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ใช่คนหัวแข็ง ดื้อดึง หรือไม่ฟังใคร ความเป็นตัวของตัวเองในที่นี้ไม่ใช่การเอาแต่ใจ หรือพยายามจะขัดแย้งไปเสียทุกเรื่องเพื่อให้ดูเท่ แต่คือการรู้ว่าอะไรที่เหมาะกับตัวเอง กล้าที่จะเลือกทางเดินของตัวเอง และยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อ โดยไม่จำเป็นต้องปะทะกับคนอื่นตลอดเวลา คุณสมบัตินี้คือความสมดุลระหว่างการฟังเสียงข้างใน กับการเปิดรับเสียงจากภายนอก คนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง มักจะผ่านการคิด วิเคราะห์ และไตร่ตรองมาดีแล้วก่อนจะพูดหรือเลือกทำอะไร เขาไม่ไหลไปตามกระแส ไม่ตัดสินคนจากสิ่งที่คนอื่นพูด ไม่เลือกทางชีวิตเพียงเพราะมันเป็นทางที่ใครๆก็เดินกัน และเขาจะไม่ยอมลดคุณค่าของตัวเองเพื่อทำให้ใครพอใจ แต่สิ่งที่ทำให้คนแบบนี้น่าเคารพและน่าคบก็คือ เขาไม่ใช้ความเป็นตัวของตัวเองเป็นข้ออ้างในการปฏิเสธคำแนะนำ เขาพร้อมรับฟัง เปิดใจ และพิจารณามุมมองของคนอื่นอย่างจริงจัง เพียงแต่เขาจะไม่ยอมสูญเสียความเป็นตัวเองให้กับเสียงเหล่านั้น ในความสัมพันธ์ ความคิดเป็นของตัวเองแต่ไม่ดื้อรั้น ทำให้เขาเป็นคนที่คุยรู้เรื่อง ไม่ใช่คนที่เถียงเอาชนะหรือปิดกั้นการโต้เถียง คนแบบนี้จะไม่ใช่แค่ partner ที่น่ารัก แต่จะเป็นคนที่ช่วยผลักดัน และเติบโตไปพร้อมกับอีกฝ่ายได้อย่างมีคุณภาพ เพราะเขารู้ว่าความรักที่ดีไม่ใช่การหลอมรวมกันเป็นคนเดียว แต่คือการเคารพในความต่าง และเดินไปด้วยกันโดยไม่ฝืนความเป็นตัวเอง เขาจะไม่พยายามเปลี่ยนคุณให้เป็นอย่างที่เขาต้องการ แต่เขาก็ไม่ปล่อยให้คุณฉุดเขาลงต่ำกว่าที่เขาควรจะเป็นเช่นกัน นอกจากความสัมพันธ์ ความคิดเป็นของตัวเองยังส่งผลต่อความสำเร็จในชีวิต การทำงาน การตัดสินใจ และการใช้ชีวิตในระยะยาว คนแบบนี้จะไม่สับสนง่าย ไม่ไขว้เขวกับคำวิจารณ์ที่ไม่มีประโยชน์ เขาจะมีแนวทางของตัวเอง และกล้าที่จะยอมรับผลของการตัดสินใจนั้นด้วยความรับผิดชอบเต็มร้อย และเพราะเขาไม่ได้ดื้อ เขาจึงพัฒนาได้เสมอ เรียนรู้ได้เร็ว และเติบโตได้ไวโดยไม่สูญเสียจุดยืนของตัวเอง ในโลกที่คนจำนวนมากพยายามจะเหมือนกัน หรือกลัวที่จะคิดต่าง คนที่มีความคิดเป็นของตัวเองแต่ไม่ดื้อรั้นคือสิ่งหายาก และเป็นคุณสมบัติที่น่าหลงใหลอย่างแท้จริง เพราะเขาคือคนที่อยู่กับตัวเองได้ และอยู่กับคนอื่นเป็น ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครรัก และไม่พยายามบงการใครให้เป็นอย่างใจตัวเอง ทั้งน่ารัก มีเสน่ห์ น่านับถือ และน่าคบหาในระยะยาวครบหมดทุกมิติ สอง การให้เกียรติคนอื่นและรู้คุณค่าของตัวเอง เป็นคุณสมบัติที่ทรงพลังมากกว่าที่คนส่วนใหญ่ตระหนัก เพราะมันเป็นหลักฐานของความสัมพันธ์ที่ดีทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนรัก เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คนแปลกหน้า คนที่ให้เกียรติผู้อื่นโดยไม่ลืมให้เกียรติตัวเองในเวลาเดียวกัน คือคนที่มีความมั่นคงภายใน มีจิตใจที่สงบนิ่ง และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเคารพและความเข้าใจได้โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแสดง และไม่ต้องใช้เล่ห์กลเพื่อให้ใครยอมรับ การให้เกียรติคนอื่นไม่ได้แปลว่าต้องยอมตามทุกอย่าง หรือเห็นด้วยกับทุกเรื่อง แต่คือการยอมรับในความต่างของแต่ละคนโดยไม่ตัดสิน ไม่เหยียด ไม่ดูแคลน ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีความคิดเห็นไม่เหมือนเรา มีชีวิตที่ไม่เป็นไปตามกรอบของสังคมหรือไม่ตรงกับมาตรฐานที่เราคุ้นเคย คนที่ให้เกียรติผู้อื่นจะฟังด้วยใจ เข้าใจด้วยความตั้งใจ และไม่ใช้คำพูดหรือพฤติกรรมที่ทำร้ายจิตใจผู้อื่นโดยไม่จำเป็น เขารู้ว่าทุกคนต่างมีเรื่องราว มีเหตุผล และมีโลกภายในของตัวเอง การเคารพในจุดนั้นจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความแข็งแรงทางจิตใจที่ลึกซึ้ง ในขณะเดียวกัน การรู้คุณค่าของตัวเองก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน เพราะหากเรารู้จักให้เกียรติผู้อื่นโดยไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เราก็อาจตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เสียเปรียบ ถูกกดทับ หรือกลายเป็นคนที่ยอมลดคุณค่าตัวเองเพื่อรักษาคนอื่นไว้ ซึ่งนั่นไม่ใช่ความรักหรือความเข้าใจที่แท้จริง คนที่รู้คุณค่าของตัวเองคือคนที่กล้ายืนอยู่บนพื้นฐานของความจริง กล้าบอกว่าอะไรที่เขารับได้ อะไรที่ไม่ใช่ และไม่ยอมลดคุณค่าตัวเองเพื่อแลกกับการได้รับความรักหรือการยอมรับจากใครก็ตาม คุณสมบัตินี้จึงเหมือนการเต้นรำที่สวยงามระหว่างการเคารพผู้อื่นกับการไม่ยอมเสียตัวตนของตัวเอง คนที่มีสิ่งนี้อยู่ในตัวจะไม่ยอมให้ใครพูดจาดูถูกเหยียดหยามโดยไม่ตอบโต้อย่างเหมาะสม แต่ก็ไม่ใช่คนที่ตอบโต้ด้วยอารมณ์รุนแรงหรือความโกรธ คนแบบนี้จะตั้งขอบเขตของตัวเองไว้อย่างชัดเจน โดยไม่ทำให้ใครรู้สึกว่าถูกกีดกัน เขารู้ว่าเขาคือใคร และรู้ด้วยว่าแต่ละคนควรได้รับการปฏิบัติอย่างไรจึงจะเหมาะสมและให้เกียรติ ในความสัมพันธ์ การรู้คุณค่าของตัวเองจะช่วยให้เราไม่ยอมทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ไม่ยอมอยู่กับคนที่ไม่เห็นเราในมุมที่เราควรจะได้รับ และในเวลาเดียวกัน การให้เกียรติคนอื่นก็จะทำให้เราไม่กลายเป็นคนที่ทำร้ายคนที่เรารักโดยไม่รู้ตัว คนที่มีสองสิ่งนี้อยู่ในตัวจึงมักเป็นคนที่ใครก็อยากอยู่ใกล้ เพราะเขาสร้างความรู้สึกปลอดภัย น่าไว้วางใจ และพร้อมจะอยู่ร่วมกันอย่างเท่าเทียม ไม่กดขี่ ไม่ใช้อำนาจ ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก ยิ่งในยุคที่คนจำนวนมากกำลังหลงลืมคุณค่าของตัวเองเพื่อให้เข้ากับสังคม หรือพยายามยกตัวเองเหนือคนอื่นเพื่อจะได้ไม่ถูกกลืน คนที่ให้เกียรติผู้อื่นและรู้จักคุณค่าของตัวเองจึงยิ่งดูโดดเด่น เพราะเขาไม่จำเป็นต้องแข่งขัน ไม่ต้องเอาชนะใคร และไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้มากมาย แต่กลับเป็นคนที่มีพื้นที่ให้คนอื่นเสมอ และในขณะเดียวกันก็ไม่ยอมให้ใครมาล้ำเส้นเขาได้ง่ายๆ เขาอ่อนโยนได้โดยไม่อ่อนแอ และเด็ดขาดได้โดยไม่หยาบคาย ในท้ายที่สุด คนที่ให้เกียรติคนอื่นและรู้คุณค่าของตัวเองจะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกว่าได้รับการยอมรับ รู้สึกว่าตัวเองมีค่า โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่ลดค่าลงแม้แต่น้อย นี่คือพลังที่เปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวได้โดยไม่ต้องพยายามเลยด้วยซ้ำ เป็นพลังที่เงียบแต่หนักแน่น และเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดคนที่มีคุณภาพให้เข้ามาเสมอ ทั้งในฐานะเพื่อน คนรัก หรือ partner ชีวิต สาม นิ่งแต่มีพลัง เป็นคุณสมบัติที่ใครหลายคนอาจไม่ทันสังเกต แต่กลับดึงดูดคนรอบข้างอย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย ไม่ต้องแสดงออกเกินจำเป็น และไม่ต้องพยายามชิงความสนใจจากใครทั้งนั้น คนที่มีลักษณะแบบนี้คือคนที่มีพลังภายในสูง เป็นพลังของความมั่นใจ ความสงบนิ่ง และความมั่นคงในตัวเองจนไม่ต้องรีบเร่ง ไม่ต้องแข่งขัน และไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นมากเกินไป ความนิ่งในที่นี้ไม่ใช่ความเฉยชา ไม่ใช่ความเย็นชาหรือไม่สนใจโลก แต่เป็นความนิ่งที่เต็มไปด้วยการรับรู้ เข้าใจ และมองเห็นสิ่งต่างๆ อย่างถ่องแท้ โดยไม่หวั่นไหวกับเสียงรบกวนภายนอก หรือแรงกดดันจากสังคม คนที่นิ่งแต่มีพลังมักจะไม่พูดในสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่แสดงท่าทางฟุ้งเฟ้อ หรือรีบตัดสินอะไรเพียงเพราะอารมณ์ในขณะนั้น พวกเขารู้จักรอ รู้จักเงียบ รู้จักสังเกต และเมื่อถึงเวลาที่ต้องพูดหรือแสดงออก คำพูดหรือการกระทำนั้นจะทรงพลังจนใครก็รู้สึกได้ทันที คนที่มีพลังในความนิ่งคือคนที่อยู่กับตัวเองได้โดยไม่รู้สึกว่างเปล่า ไม่ต้องมีคนรอบข้างมาคอยเติมเต็มตลอดเวลา ไม่รู้สึกเหงาเมื่ออยู่คนเดียว และไม่รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าหากไม่ได้อยู่ในสายตาของใคร เขาไม่ต้องการเสียงชื่นชม ไม่ต้องการคำยืนยันจากสังคม เพราะเขามีคุณค่าในตัวเองอย่างลึกซึ้ง คนแบบนี้จึงมักดูมีเสน่ห์อย่างลึกลับ ยิ่งเงียบยิ่งน่าค้นหา ยิ่งไม่รีบร้อนยิ่งน่าเชื่อถือ เพราะเขาไม่ได้ทำเพราะต้องการถูกมองเห็น แต่ทำเพราะรู้ว่ามันคือสิ่งที่ควรทำจริงๆ ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด คนที่นิ่งแต่มีพลังจะเป็นเสาหลักของกลุ่ม เป็นคนที่ทำให้คนอื่นสงบลงได้โดยไม่ต้องปลอบโยนมากมาย เพราะแค่การมีอยู่ของเขาก็ทำให้รู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าสถานการณ์ยังอยู่ในการควบคุม คนแบบนี้ไม่ใช่ผู้นำที่เสียงดัง แต่คือผู้นำที่น่าเคารพเพราะเขามีวุฒิภาวะ มีการคิดอย่างรอบคอบ และไม่ถูกชักจูงด้วยอารมณ์หรือกระแส คนที่นิ่งเป็นคือคนที่ใจใหญ่ ใจกว้าง และไม่ใช้อารมณ์ชั่ววูบมาทำลายสิ่งที่ตัวเองสร้างไว้ ในความสัมพันธ์ คนที่นิ่งแต่มีพลังมักจะไม่ใช่คนที่หวานมาก พูดเก่งมาก หรือโรแมนติกแบบที่เห็นในหนัง แต่เขาคือคนที่อยู่ตรงนั้นในวันที่คุณต้องการมากที่สุด คนที่คุณรู้สึกได้ถึงความมั่นคงแม้เขาจะไม่พูดอะไรมาก คนที่มองตาแล้วคุณรู้ว่าเขาเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย เขาอาจจะไม่แสดงความรักแบบแฟนตาซี แต่คุณจะไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียว เพราะเขาอยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่พูดเยอะ แต่พร้อมพยุงคุณในวันที่คุณล้ม คนที่นิ่งแต่มีพลังยังเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองสูง รู้ว่าอะไรควรทำ รู้ว่าอะไรควรปล่อยวาง และรู้ว่าเวลาไหนควรเงียบ เวลาไหนควรลงมือ ความนิ่งของเขาไม่ได้เกิดจากความเฉยเมยหรือความอ่อนแอ แต่เกิดจากการผ่านเรื่องราวมามากพอจนไม่ต้องสั่นไหวกับเรื่องเล็กน้อย คนที่นิ่งจริงๆมักเคยเจ็บมาก่อน เคยล้มมาก่อน และได้เรียนรู้จากมันอย่างลึกซึ้งจนเข้าใจว่าโลกนี้ไม่จำเป็นต้องเอาชนะใคร แต่ควรเอาชนะตัวเองให้ได้ก่อน เสน่ห์ของความนิ่งจึงไม่ใช่แค่การอยู่นิ่งๆ แต่คือการที่อยู่ในโลกวุ่นวายได้โดยไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง การที่เดินท่ามกลางเสียงรบกวนได้โดยไม่หลงทิศหลงทาง และการที่มองคนอื่นโดยไม่ตัดสิน มองตัวเองโดยไม่หลงตัว คนแบบนี้จึงมักจะอยู่ในใจคนรอบข้างไปนาน แม้จะไม่ใช่คนที่มีชีวิตหวือหวา แต่กลับเป็นคนที่ใครหลายคนอยากอยู่ใกล้ อยากถามความคิดเห็น อยากปรึกษา และอยากพึ่งพาในเวลาสำคัญ ในยุคที่ทุกอย่างหมุนเร็ว คนพูดกันมาก แข่งขันกันดัง แย่งกันเป็นที่หนึ่ง คนที่นิ่งแต่มีพลังคือคนที่โดดเด่นในแบบของตัวเอง เพราะเขาไม่จำเป็นต้องเอาชนะใคร ไม่ต้องแสดงตัวเองเกินจริง และไม่ต้องยืนยันตัวตนผ่านการถูกยอมรับจากภายนอก เขายืนอยู่ในพลังของตัวเองอย่างสง่างาม และใครที่ได้อยู่ใกล้จะรู้เลยว่านี่แหละคือคนที่มีค่ามากกว่าภายนอกที่เห็น เป็นพลังเงียบที่ส่งผลลึกซึ้ง เป็นความมั่นคงที่ไม่สั่นคลอน และเป็นเสน่ห์ที่แท้จริงจากภายใน สี่ คนที่ฉลาดทั้ง ไอ คิว และ อี คิว คือคนที่น่าดึงดูดในทุกมิติ เพราะไม่ได้มีแค่ความสามารถทางความคิดที่เฉียบแหลมเท่านั้น แต่ยังมีความเข้าใจชีวิต เข้าใจคน และเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองและผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง ความฉลาดทั้งสองด้านนี้เมื่อนำมาหลอมรวมกันจะทำให้เกิดบุคลิกที่ทรงพลัง เป็นคนที่พูดแล้วมีน้ำหนัก ฟังแล้วเข้าใจ ไม่ใช่แค่รู้มากแต่ยังรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด ควรเงียบ ควรฟัง หรือควรปล่อยผ่าน ซึ่งสิ่งเหล่านี้แสดงถึงวุฒิภาวะ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการเรียนเพียงอย่างเดียว แต่ต้องผ่านประสบการณ์ การสังเกต และการพัฒนาตัวเองมาอย่างต่อเนื่อง ความฉลาดทางสติปัญญาหรือ ไอ คิว ทำให้คนคนนั้นมีทักษะการคิดวิเคราะห์ การวางแผน การแก้ปัญหา และการเข้าใจระบบต่างๆได้ดี คนที่มี ไอ คิว สูงจะสามารถจับประเด็นได้เร็ว มองภาพรวมออก คาดการผลลัพธ์ได้ลึกและกว้าง เขาสามารถใช้เหตุผลโต้ตอบหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้โดยไม่ติดอารมณ์ มีวิธีคิดที่ชัดเจนเป็นระบบ รู้ว่าควรจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆอย่างไร และมีความสามารถในการตัดสินใจที่แม่นยำในสถานการณ์ต่างๆ สิ่งนี้ทำให้เขาเป็นคนที่ไว้ใจได้เวลาเจอปัญหา เป็นที่พึ่งพาทางความคิดให้คนรอบข้างได้เสมอ แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนที่ฉลาดเพียงอย่างเดียวก็คือ เขามี อี คิว หรือความฉลาดทางอารมณ์ควบคู่ไปด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเอง รู้ว่าควรจัดการความรู้สึกอย่างไรเมื่อเผชิญกับความกดดัน ความขัดแย้ง หรือความไม่แน่นอน คนที่มี อี คิว สูงจะไม่ปล่อยให้อารมณ์เป็นตัวนำ ไม่ใช้อารมณ์ตัดสินคนอื่น และที่สำคัญคือ เขาสามารถอ่านอารมณ์ของคนรอบข้างได้ดี เข้าใจว่าคนอื่นรู้สึกอย่างไรแม้จะไม่พูดออกมา เขารู้ว่าจะพูดอย่างไรให้คนฟังรู้สึกดี รู้ว่าจะปลอบคนอย่างไรให้ไม่รู้สึกถูกสงสาร และรู้ว่าควรเว้นระยะหรือเข้าไปใกล้เมื่อไหร่จึงจะเหมาะสม การมีทั้ง ไอ คิว และ อี คิว ทำให้เขาเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายแต่ไม่เสียตัวตน เป็นคนที่พูดคุยเก่งแต่ไม่พูดมากเกินไป เป็นคนที่ยืดหยุ่นได้โดยไม่หลุดเป้าหมาย และเป็นคนที่พร้อมปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีสติ คนแบบนี้มักได้รับความไว้วางใจจากทั้งเพื่อนร่วมงาน ผู้ใหญ่ หรือแม้แต่คนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก เพราะเขาไม่ใช่แค่คนเก่ง แต่เป็นคนเก่งที่น่าคบ และน่าอยู่ด้วยในระยะยาว ในความสัมพันธ์ คนที่ฉลาดทั้ง ไอ คิว และ อี คิว จะเป็นคู่รักที่ไม่เพียงแต่เข้าใจคุณ แต่จะพยายามสื่อสารกับคุณด้วยวิธีที่คุณเข้าใจด้วยเช่นกัน เขาจะไม่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบพังความสัมพันธ์ เขาจะไม่เอาความคิดของตัวเองไปกดอีกฝ่าย และเขาจะไม่ใช้ความรู้เหนือกว่าเพื่อเอาชนะ แต่จะใช้มันเพื่อพัฒนาและเติบโตไปพร้อมกับอีกฝ่าย เขาเข้าใจว่าในความสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องของการถูกรักมากแค่ไหน แต่เป็นเรื่องของการเข้าใจและยอมรับกันมากแค่ไหนต่างหาก การฉลาดทั้ง ไอ คิว และ อี คิว ยังทำให้เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดได้เร็ว ปรับตัวได้ไว และไม่ยึดติดอยู่กับความสำเร็จหรือความล้มเหลวในอดีต เขาไม่ใช้เหตุผลเป็นข้ออ้างเพื่อปิดกั้นอารมณ์ และไม่ใช้อารมณ์เป็นข้ออ้างเพื่อทำลายเหตุผล เขาเดินอยู่ตรงกลางอย่างมั่นคง พร้อมจะฟังในสิ่งที่ควรฟัง ยอมรับในสิ่งที่ควรยอมรับ และเลือกเดินต่อในทางที่ดีที่สุดโดยไม่ก้าวทับใคร ในโลกยุคนี้ที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง ความกดดัน และความซับซ้อน คนที่มีทั้ง ไอ คิว และ อี คิว สูงจึงเป็นเหมือนทรัพยากรหายาก พวกเขาไม่ได้เก่งแค่เรื่องงาน แต่ยังเก่งเรื่องคน พวกเขาไม่ได้เข้าใจแค่ระบบ แต่เข้าใจหัวใจมนุษย์ พวกเขาไม่ได้ฉลาดเพื่อเอาตัวรอด แต่ฉลาดเพื่อให้ตัวเองและคนรอบข้างมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในระยะยาว สุดท้ายแล้ว คนที่มีคุณสมบัตินี้จะไม่จำเป็นต้องพูดให้คนอื่นรู้ว่าเขาเก่งหรือฉลาด เพราะทุกการกระทำของเขาจะพูดแทนตัวเขาเอง ทั้งความคิดที่ลึก การสื่อสารที่มีน้ำหนัก และความเข้าใจที่อบอุ่นและจริงใจ เขาอาจไม่ได้เป็นคนที่ดูน่าสนใจที่สุดในครั้งแรกที่เจอ แต่เมื่อได้รู้จักแล้ว จะกลายเป็นคนที่ยิ่งคุย ยิ่งลึก ยิ่งรู้สึกว่ามีคุณค่ามากขึ้นเรื่อยๆ เป็นคนที่ไม่ใช่แค่ฉลาด แต่ฉลาดอย่างมีหัวใจ และนั่นคือเสน่ห์ที่แท้จริงที่ไม่มีวันจางหาย ห้า การเป็นคู่คิดไม่ใช่แค่คนรัก คือหนึ่งในคุณสมบัติที่ลึกซึ้งและทรงพลังที่สุดของคนที่พร้อมจะสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและเติบโตไปด้วยกันในระยะยาว เพราะความรักที่ยั่งยืนไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกหวานชื่นหรือการมีใครสักคนให้อยู่ข้างๆในวันที่เหงา แต่คือการมีใครบางคนที่สามารถยืนอยู่เคียงข้างกันได้ในทุกบทของชีวิต ทั้งในวันที่ดีและวันที่แย่ พร้อมจะช่วยคิด แบ่งเบา แนะนำ และยืนหยัดอยู่ด้วยกันอย่างเข้าใจ ไม่ใช่แค่ในฐานะคนรัก แต่ในฐานะเพื่อนร่วมทางที่ไว้ใจได้อย่างแท้จริง คนที่เป็นคู่คิดจะไม่รักเพียงเพราะอารมณ์หรือความรู้สึก เขาจะไม่หลงไหลเพียงรูปลักษณ์ภายนอกหรือความโรแมนติกชั่วคราว แต่เขารักด้วยสมอง รักด้วยความเข้าใจ และรักด้วยการมองเห็นศักยภาพในตัวอีกฝ่ายอย่างจริงจัง เขาเห็นว่าคนที่เขารักคือมนุษย์คนหนึ่งที่มีความฝัน มีเป้าหมาย มีจุดอ่อน มีวันที่เหนื่อย และต้องการใครสักคนที่ไม่เพียงแต่จะปลอบโยน แต่ยังสามารถเดินไปพร้อมกัน ช่วยคิด ช่วยแก้ และช่วยผ่านช่วงเวลานั้นไปให้ได้ ในชีวิตจริง ความสัมพันธ์ไม่ได้มีแค่ช่วงเวลาดีๆ ไม่ได้มีแค่การเดท กินข้าว ดูหนัง แต่มีปัญหาทั้งเล็กและใหญ่ มีความท้าทาย มีความไม่แน่นอน คนที่เป็นคู่คิดจะไม่หนีหายเมื่อเกิดปัญหา ไม่ใช่คนที่พอเจอเรื่องเครียดก็เงียบหายหรือโยนภาระให้ฝ่ายเดียวแบกรับ เขาจะเข้ามาช่วยคิดอย่างเป็นระบบ วิเคราะห์สถานการณ์อย่างมีเหตุผล และให้กำลังใจในวันที่อีกฝ่ายกำลังจะหมดแรง เขาไม่กลัวจะพูดความจริง แม้มันจะไม่ใช่คำพูดที่ฟังแล้วสบายใจเสมอ เพราะเขารู้ว่าในระยะยาว ความซื่อสัตย์และความจริงใจคือสิ่งที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ การเป็นคู่คิดยังแปลว่าเขาพร้อมจะเติบโตไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่ยืนอยู่กับที่หรือพยายามเปลี่ยนแปลงอีกฝ่ายให้เป็นในแบบที่ตัวเองต้องการ เขาให้พื้นที่ ให้อิสระ ให้อีกฝ่ายเป็นตัวของตัวเอง และพร้อมจะปรับตัวเองเพื่อให้ทั้งสองคนพัฒนาร่วมกันได้ในทางที่สมดุล เขารู้ว่าความรักไม่ใช่การแข่งขัน ไม่ใช่การเอาชนะ ไม่ใช่การคุมใครไว้ในกรอบ แต่คือการเปิดพื้นที่ให้กันและกันอย่างเท่าเทียม เขาฟังอย่างตั้งใจ แนะนำอย่างเคารพ และไม่เคยคิดว่าความคิดของตัวเองเหนือกว่า คนที่เป็นคู่คิดมักจะมองเห็นสิ่งที่อยู่ลึกกว่าภายนอก เขาไม่ได้แค่ชื่นชมในความสำเร็จหรือความเก่งของอีกฝ่ายเท่านั้น แต่เขาเข้าใจความกลัว ความกังวล ความไม่มั่นใจ และยังคงอยู่ข้างๆแม้ในวันที่อีกฝ่ายอ่อนแอที่สุด เขาไม่ดูถูก ไม่ตัดสิน และไม่เอาความล้มเหลวมาเป็นเหตุผลในการลดคุณค่าของความสัมพันธ์ ตรงกันข้าม เขาจะเป็นกระจกสะท้อนที่ช่วยให้อีกฝ่ายเห็นตัวเองชัดขึ้น เป็นมือที่พยุงในวันที่ท้อแท้ และเป็นสมองที่ช่วยคิดหาทางออกเมื่ออีกฝ่ายสับสน ในยุคที่หลายคนอาจมองหาความสัมพันธ์ที่ง่าย เร็ว สวยงามแต่ผิวเผิน คนที่พร้อมจะเป็นคู่คิดคือคนที่หาได้ยาก แต่มีคุณค่าอย่างมาก เพราะเขาคือคนที่ทำให้คุณไม่ต้องเดินคนเดียวในชีวิตอีกต่อไป ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องใจ เขาคือคนที่คุณอยากกลับมาคุยด้วยทุกวัน อยากเล่าเรื่องที่เจอ อยากแชร์ความฝัน อยากขอคำปรึกษา และอยากฟังความคิดเห็นอย่างจริงจัง เพราะคุณรู้ว่าเขาไม่ได้พูดเอาใจ แต่พูดเพราะอยากให้คุณได้ดีจริงๆ สุดท้าย การเป็นคู่คิดไม่ใช่แค่เรื่องของทักษะหรือความฉลาด แต่คือทัศนคติของการรักอย่างมีวุฒิภาวะ เป็นความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนความเข้าใจมากกว่าความหลง เป็นความรักที่ไม่หรูหราแต่มั่นคง ไม่ฟุ้งฝันแต่จริงใจ และไม่หวือหวาแต่ลึกซึ้ง คนที่เป็นได้ทั้งคู่ชีวิตและคู่คิดจึงเป็นเหมือนรางวัลของกันและกัน เป็นคนที่ทำให้ความรักไม่ได้หยุดอยู่แค่คำว่ารัก แต่พัฒนาไปเป็นการเดินร่วมทางที่มีเป้าหมาย มีความหมาย และมีพลังพาให้กันและกันก้าวหน้าไปได้ไกลกว่าที่เคยฝันไว้